ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามรับฟังหลักใจสุขใจ กับพระมหาธนเดชธรรมปัญโย เช่นเคย ที่จะได้นำข้ออรรถข้อธรรมมาส่งให้ท่านทั้งหลายได้เข้านอนให้หลับฝันดี ตื่นขึ้นวันพรุ่งนี้ก็จะได้มีกำลัง แรงกายแรงใจได้เผชิญกับอุปสรรคต่างๆทั้งเรื่องการเรื่องงานเรื่องคน หลายเรื่องราวให้ได้มีพลัง จากข้ออรรถข้อธรรมที่สั่งสมก่อนที่จะเข้านอน ถึงเวลานอนแล้วก็จะต้องนอน อะไรที่มันเป็นเครื่องที่จะนำพาให้จิตใจ เดือดเนื้อร้อนใจ รุ่มร้อนภายในโทรศัพท์นั้นก็วางได้แล้ว เตียงนั้นมีไว้สำหรับนอนก็ต้องนอนไม่ใช่มีไว้สำหรับไว้เล่นโทรศัพท์ถ้าจะเล่นก็ลุกขึ้นมาเล่นให้มันเสร็จเสีย ก็เอาวางไว้ไกลๆนะเครื่องมือเทคโนโลยี จัดสรรปันส่วนบริหารจัดการ ให้ มันเกิดความสมดุลในชีวิตถึงเวลานอนก็เป็นช่วงห้วงเวลาที่จะไม่ให้อะไรมารบกวนจิตใจ ฟังธรรมะแล้ว ก็ปิดไฟอยู่กับลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าก็พูดลมหายใจก็โท หยุดที่จะเคลื่อนไหวมือและเท้านิ่ง แบบนี้ จะได้ไม่ต้องไปพึ่งยานอนหลับ นะกินแล้วก็ ต้องกังวลว่าเมื่อไรจะหลับเมื่อไรจะหลับเกิดเป็นโรคเป็นภัย ทางด้านจิตใจ ทำให้เกิดทุกข์เกิดโทษแก่ตัวแก่ตนสุขภาพร่างกายของเราก็ ดูแลด้วยการนอนให้เป็นเวลา นะหลับให้สบายในค่ำคืนวันนี้ สำหรับวันนี้ ก็เป็นเรื่องราวของมงคลธรรมนำชีวิตในข้อที่7ที่มีความหมายว่า ความเป็นผู้แก่เรียน พาหุสัจจันจะ คือฟังมาก เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ให้ความสำคัญในเรื่องคนเริ่มต้นตั้งแต่อเสวนาจะปาลานังบัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานัง นะ ญาติโยมท่านผู้ฟังฟังหลายครั้งฟังหลายรอบ กว่าจะจบมงคล38ประการนี่สวดได้พอดีเลยนะ สวดได้พอดีเลย ไล่มาตั้งแต่การไม่คบคนพาลคบบัณฑิตบูชากับบุคคลที่ควรบูชา ปฏิรูปเทสวาโสอยู่ในประเทศที่เหมาะที่ควร ให้เป็นผู้ที่ระลึกนึกถึงบุญเก่าแล้วก็ตั้งตนไว้ชอบ แล้วก็ความเป็นผู้ที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถามตัวเองว่าในแต่ละวันเราได้เรียนรู้อะไรใหม่บ้าง เห็นบทเพลงหนึ่งซึ่งเป็นบทเพลงที่มีชื่อว่าเสาหลักของครอบครัว มันมีท่อนอยู่ท่อนหนึ่งนี้ก็ฟังแล้วก็ทำให้นึกถึงมงคลในข้อที่7นี้ที่ว่าพาหุสัจจะ ที่ว่า เป็นภาษาอีสานด้วยนะ อีหลีแล้วผมก็ยอมรับ ว่าผมมันอภัพความรู้ ปริญญากับบ่มีน้ำเพิ่นอาศัย Google กับ YouTube เป็นครู นะ ความรู้อาภัพความรู้ไม่มีความรู้เรียนไม่ได้จบตามเกณฑ์การศึกษาแต่ว่าเป็นผู้ที่เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเอา YouTube เป็นครู ติดปัญหาในการทำงานอะไรก็เข้าไปดูใน YouTube ว่าเขามีวิธีการยังไง นะซึ่งในมิวสิกเนี่ยมันจะมีไอ้หนุ่มคนหนึ่งมันเชื่อมเหล็ก แรกๆมันไม่ได้เรียนรู้มันก็เชื่อมทีมก็จะยังกับหลังคังคก นี่เท่าแก่ก็มาดุมาด่าพอมาดุมาด่าเสร็จปั๊บเรียบร้อยมันก็ไปเรียนรู้แล้วมากลับมาทำใหม่มันก็ทำดีกว่าเดิม จนกระทั่งว่าเชื่อมเหล็กแต่ละทีนี่โอ้โหยังกับปลาไหลเลย มันเนียน ฉะนั้น ความเป็นผู้ที่คงแก่เรียนนี้ก็ถือว่าเป็นมงคล พหุสุตตะ การเป็นผู้ที่ได้ยินได้ฟังมามาก ฉะนั้นการเป็นผู้ที่คงแก่เรียนนั้นการเรียนดีอย่างไร เพราะเหตุใดคนเราจำเป็นจะต้องเรียน ชีวิตของคนเรามันจำเป็นจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง อย่าลืมนะว่าในโลกนี้มีสัตว์อยู่สองชนิด คือมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉาน คือสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเกิดมาแล้วมันก็เสร็จเรื่องของมันแล้ว และคุณค่าราคาของมันก็อยู่ที่เนื้อหนังมังสา แต่ว่าเกิดมาเป็นคนไม่ใช่ เกิดมาแล้วจำเป็นจะต้องเรียนรู้ การอยู่การกินการเดินการพูดการจาการพัฒนาเพราะค่าของคนนี่อยู่ที่สติปัญญาหาใช่เนื้อหนังมังสาไม่ ยิ่ง เกิดมาเป็นคนนี่มีภารกิจหลักสองอย่าง ในการที่จะต้องแสวงหาให้เกิดมีเกิดเป็นกับตัวกับตนประการแรกก็คือเป็นภารกิจหลักเลย หาความสุขความเจริญให้กับชีวิตของตัวเอง ประการที่สอง ป้องกันความทุกข์ความเสื่อมที่มันจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความสุขความเจริญจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่ออาศัยความรู้ ความรู้จึงเป็นกุญแจที่จะไขเข้าไปสู่โอกาสดีๆของชีวิต เกิดมาเป็นตัวเป็นตัวเป็นคนแล้วเนี่ยมันยังไม่เสร็จสักทีเดียว มันจำเป็นจะต้องมีความรู้คู่กับตัวเราด้วย คนไม่มีความรู้มีแต่ตัวแต่กายเกิดมาไม่ฝึกหัดไม่พัฒนา ไม่เพิ่มมูลค่าให้กับชีวิตก็เหมือนกับคน มีกระเป๋าสตังค์แต่ไม่มีสตังค์นั่นแหละ มันไร้ค่า แต่คนเรามันมีความรู้ความสามารถมันองอาจมันแกล้วกล้า นี่พูดถึงเรื่องของพาหุสัจจะ ความเป็นผู้ที่แก่เรียน นะสัจจะก็แปลว่าความจริงพหุสุตตะก็แปลว่าฟังความจริงมากๆนะหาข้อมูลให้มากๆเมื่อคนเราต้องการความสุขความเจริญจำเป็นจะต้องมีความรู้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากมีความสุขก็ให้ศึกษาหาความรู้มาใส่ตัวให้มาก อย่าลืมนะว่าโลกของเรานั้นเจริญขึ้นมากเท่าไหร่ คนที่ไม่พัฒนาเรียนรู้จะอยู่มากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะจบปริญญาตรีมาแล้วแต่เราไม่เรียนรู้ หรือแม้แต่จบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์แต่ไม่เรียนรู้ก็ยังแพ้คนป.4 ที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เห็นไหม ผมเกิดมานี่อาภัพความรู้ปริญญาก็ไม่มี อาศัย Google กับ YouTube นั่นเป็นครูของเรา เรียนรู้ หลายคนนะที่มีทักษะ ในการเรียน คือเรียนวิชาความรู้เนี่ยเรียนมาเพื่อที่จะให้ตัวเองใช้ และให้ ตัวเองเนี่ยมันใช้ตัวเองให้ได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องรู้ว่าสิ่งที่เรา มีความถนัด และมีความชอบที่มันเกิดคุณค่าเกิดความหมาย เกิดอาชีพในการหล่อเลี้ยงตัวเองเนี่ยเราจึงได้ตัดสินใจในการที่จะเรียน เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมันมีความรู้และเอาตัวเองที่มันมีความรู้เนี่ยไปใช้ตัวเอง ฉะนั้นการเรียนนี่ก็มีอยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือจากครูส่วนที่สองคือจากตัวเอง จากครูนั้นก็ได้แรงบันดาลใจต้นแบบต้นบุญจากครูบาอาจารย์ และก็เป็นการเรียนทางลัด ปัญหาต่างๆที่คุณครูเจอมาก่อนเราก็จะเป็นผู้ที่บอกกล่าวในทางลัดเพื่อที่จะให้มันประสบความสำเร็จ แต่เราไม่มีโอกาสปัญหาใดๆที่มันเกิดขึ้นเราก็จะต้องพึ่งพาอาศัยตัวเราเองนี่แหละเรียนรู้ คนบางคนก็บอกว่าโอ๊ยแก่แล้วไม่เอาแล้วมันเป็นข้ออ้างของความไม่ได้เรื่องของเราหรือเปล่า สิ่งต่างๆที่เราบอกโอ้ยทำไม่เป็น ทำไม่ได้ทำไม่เป็น ถ้าคนมันอยากทำเนี่ยมันก็จะแสวงหาความรู้ แสวงหาความรู้ในการที่จะประคับประคองตัวเองให้อยู่ได้ เพราะฉะนั้นในมงคลข้อที่7นี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า เป็นมงคลอย่างยิ่ง แม้แต่ความรู้ในทางวิทยาศาสตร์ก็ต้องศึกษาหาความรู้พัฒนาอยู่ตลอดเวลา ยิ่งเป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วว่ามงคลใน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ ยิ่งปรากฏชัดถึงความ ที่มีคุณค่ามีความหมายต่อการพัฒนาชีวิต มงคลธรรมในข้อพาหุสัจจะเป็นมงคลข้อที่7ที่จะหนุนนำทำชีวิตของท่านผู้ฟัง ให้ได้ตื่นมาพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ในวันพรุ่งนี้ ถูกบ่นถูกด่าถูกว่าก็น้อมเอามาพัฒนาตัวเอง ไม่ต้องไป ขุ่นเคืองจิตใจกับคำบ่นคำด่าทั้งหลายเหล่านั้นให้กลับมาพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าสมกับได้เป็นผู้ที่มีมงคลธรรมนำชีวิตในการประคับประคองของเราให้สู่จุดหมายปลายทางแห่งความสำเร็จทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร